บ้าเอ่ย มันจบแล้ว มาได้ แค่นี้งั้นหรือ แน่นอนว่า ความเพลิดเพลินของข้านั้นจบลงเพราะการตายของเจ้าเช่นกัน ช่างง่ายดายเหลือเกิน แล้วก็ลองคิดกลับกันดูสิ ถ้าเกิดเจ้ากำลังจะตายเพราะความเพลิดเพลินของผู้อื่นล่ะ เจ้าจะเครียดแค้นคนผู้นั้นหรือไม่ เจ้าผู้ที่ถือว่าความตายและความเจ็บปวดของผู้อื่นนั้นคือความเพลิดเพลินยังไงล่ะ มันเป็นใครกันวะเนี่ย ไอ้หมอนั่นมันสามารถสังหารนักธนูเหล็กง่ายๆเลยหรือ ท่านราชันสงคราม ข้ารู้ว่าไม่มีใครในโลกนี้ที่ไม่ตาย ทั้งนักรบผู้ยิ่งใหญ่แห่งกังโฮ นักธนูเหล็กหรือแม้แต่1 ใน 5ของกองทัพห้ามังกร เขาถูกฆ่าตายด้วยอาวุธของตัวเองที่ฝังเข้าไปในกะโหลก ไม่อยากจะเชื่อ เนื่องจากการตายของนักธนูเหล็กและกองทัพห้ามังกรแล้ว ภายภาคหน้าคงจะเกิดศึกนองเลือดอีกแน่ ก่อนจะไปถึงตรงนั้นข้าต้องจบเรื่องยอมไซกี้ให้ได้ก่อน แต่ว่า เขาหนีไปไหนแล้ว แฮะแฮะแฮะแม้ว่าข้าจะเชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้แต่ความสามารถของข้านั้นเทียบไม่ได้กับอึนโดยองแม้แต่น้อย ข้าละสงสัยเหลือเกินว่าใครจะเป็นผู้ต่อสู้ที่สูสีกับไอ้หมอนั่นได้ ยิ่งไปก่อนนั้น ข้าเห็นกลุ่มขยบังได้ระเบิดหอวาริโลหิตแล้ว ข้าแน่ใจว่าพวกมันจะต้องปิดกั้นเส้นทางการหลบหนีของข้าด้วย ข้าต้องรีบไปหาคังวีและไปจากไทหยวนให้เร็วที่สุด รีบไปหากลุ่มพ่อค้าสวรรค์ กลุ่มพ่อค้าสวรรค์ ข้อเท็จจริงที่กลุ่มพ่อค้าสวรรค์นั้นพยายามจะเอาชนะกองทัพห้ามังกร และพวกเขาก็ได้เสียสิทธินั้นไปแล้ว เพราะข้าคนนี้ยังไงล่ะ ตั้งแต่แรกเดิมทีพวกนอกรีตนั้นมักจะพ่ายแพ้ให้แก่พวกคุณธรรม และนี่เป็นสิ่งที่ข้าสมควรทำต่อพวกมัน มันคงจะดีกว่านี้หากข้าไร้ความปราณีต่อทุกสรรพสิ่งในไทหยวน ท่านคงจะเหนื่อยมากสินะ ดึกมากแล้วด้วย ข้าได้เตรียมสำนับเย็นให้แล้วอยู่ทานมื้อเย็นก่อนเถอะ เข้าใจแล้ว พรุ่งนี้ข้าจะส่งเรื่องที่เราได้หารือกันในวันนี้ให้สมาคมนักสู้เหล็กได้รับรู้ เพื่อที่จะได้ดำเนินการขอความช่วยเหลือไปที่สาขาของสมาคม ตูม อะไรนะ นั่นมันเสียงอะไรกัน เสียงดังมาจากด้านนอก ท่านผู้นำ เราเจอปัญหาใหญ่แล้วขอรับ ผู้ดูแลช่อง เกิดอะไรขึ้น ไอ้หมอนั่นขอรับ ดาบปีศาจใต้พิภพคังวีมันโจมตีพวกเราแล้วขอรับ ผู้พิทักษ์ของเรากำลังสกัดเขาอยู่ แต่ข้าคิดว่าเราคงจะถ่วงเวลาได้ไม่นาน ข้าคิดว่าท่านควรออกไปจากที่นี่ตอนนี้เลยขอรับท่านผู้นำ ไม่ได้ข้าทำแบบนั้นไม่ได้ สำนักงานสาขาไทหยวนจะพังพินาศหากกลุ่มพ่อค้าสวรรค์ตกอยู่ในอันตราย จะให้ข้าหนีไปคนเดียวได้ยังไง ทั้งที่รู้ว่าท่านหญิงกำลังตกอยู่ในอันตรายแบบนี้ ทำไมดาบปีศาจใต้พิภพถึงมาที่ไทหยวนได้ล่ะ หรือเป้าหมายที่แท้จริงของมันคือการทำลายกลุ่มพ่อค้าสวรรค์ ทำไมเขาถึงได้มั่นใจที่จะบุกเดี่ยวขนาดนี้ ก็รู้อยู่ว่าคังวีน่ะเก่งกาจเพียงใด แต่ถ้ากลุ่มพ่อค้าสวรรค์ได้เคลื่อนไหวแล้วล่ะก็ เขาก็ไม่รอดเช่นกัน เป็นไปได้หรือไม่ที่คังวีกำลังสร้างสถานการณ์ เพื่อทำให้ก้าวทัพกลาง กองกำลังราชสีห์และกลุ่มพ่อค้าสวรรค์แตกคอกัน เพราะท้ายที่สุดการเจรจาระหว่างกองทัพห้ามังกรกับกลุ่มพ่อค้าสวรรค์นั้นก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เนื่องจากพวกเขาไม่เห็นด้วยกับการมีตัวตนของกลุ่มพ่อค้าตั้งแต่แรก และตอนนี้พวกเขาต้องการให้เก้าทัพกลางและกองกำลังราชสีห์ถอยห่างจากพวกพ่อค้าสวรรค์ มีคนบุกรุก หยุดเขาซะ ดาบปีศาจใต้พิภพหยุดไอ้หมาบ้านั่นซะ พูดว่าหมาบ้างั้นหรือ ไม่เลว โจมตีข้าพร้อมๆกันสิ เพราะยังไงพวกเจ้าทุกคนก็ต้องตายอยู่แล้ว มัวชักช้าอยู่ใหญ่เข้ามาให้หมด ข้าจะสังหารพวกเจ้า ไม่ว่าจะสู้หรือหนีจากข้าก็ตาม ใครที่ขวางทางข้านั้นสมควรตาย อัก ทั้งหมดเป็นความผิดของเจ้า เป็นความผิดของเจ้าทั้งหมดที่เลือกไว้ใจคนนอก เพื่อเป็นหมารับใช้ด้วยเศษเงินไม่กี่เพนนี เป็นความผิดของเจ้าที่ไม่ตระหนักถึงความผิดของตัวเอง และก็ผิดที่เจ้าไม่ยอมเผชิญหน้าต่อความตายที่เจ้าหวาดกลัว หุบปากซะคังวี ข้าจะไม่มีวันยกโทษให้เจ้าเด็ดขาด อะไรของแก นี่มันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น ออก ข้าไม่ชอบเลยไอ้พวกที่มีแต่ทักษะกระจอกกระจอก ไอ้เวนเอ่ย เจ้าจะไม่โดดเดี่ยวในการเดินทางสู่ปรโลกแน่ข้าสาบาน พอข้าจะสังหารสหายของพวกเจ้าทุกคน อะ ไอ้ปีศาจสารเลว ใช่แล้วใช่แล้วข้าน่ะเป็นปีศาจยังไงล่ะ ปีศาจที่กลืนกินปีศาจด้วยกันเอง อย่ามาพูดไร้สาระ กลุ่มพ่อค้าสวรรค์คือกลุ่มที่มีเกียรติ ข้าคือผู้กำหนดทิศทางที่ควรจะเป็น ทิศทางนั้นก็คือสังหารพวกเจ้าให้หมดยังไงล่ะ เพราะคนตายพูดไม่ได้ หุบปาก เรื่องแบบนี้ไม่มีวันเกิดขึ้น ข้างวีวันนี้แหละข้าจะเด็ดหัวเจ้า นี่คือทักษะที่เจ้ามีงั้นหรือ ข้าซอบมยองฮวีเป็นผู้พิทักษ์ที่เก่งที่สุดในกลุ่มพ่อค้าสวรรค์ อย่ามาดูถูกกันนะเฟย ถึงจะเรียกตัวเองว่าผู้พิทักษ์ที่เก่งที่สุดยังไงก็เป็นได้แค่ผู้พิทักษ์ของกลุ่มพ่อค้า เจ้าไม่สามารถทำตามใจตัวเองได้หรอกเด็กน้อย ไอ้คนเจ้าเล่ห์ใช้ทักษะที่เก่งที่สุดของเจ้าซะ แม้เป็นถึงผู้พิทักษ์มีดีแค่นี้เองหรือ นี่มันแค่เริ่มต้นเท่านั้น เริ่มต้น เปล่าเลย มันกำลังจะจบต่างหาก ยักษ์ทำให้ข้าตื่นเต้นมากกว่านี้อีกสิ อ่อนหัดเหลือเกิน ข้าสามารถบอกระดับของเจ้าได้อย่างชัดเจนแม้ข้าจะหลับตาก็ตาม เมื่อจิตวิญญาณของแกมืดบอดแล้วนั้น ชีวิตของแกในฐานะนักรบก็จบลงเช่นกัน แกรงผู้พิทักษ์ซอบมยองฮวี คะ คัง วี อ่ะ ไอ้สารเลว แกจะไม่ตายดี อ๋อ เรื่องนั้นข้ารู้อยู่แล้ว ข้าคงไม่ตายดี แต่ว่า เจ้าน่ะ กำลังจะตายแล้วแท้ๆมัวแต่พล่ามเรื่องอะไรกัน ความตายของข้ายังอีกไกล ในอนาคตข้าสัญญาว่าจะค่อยคิดแล้วกัน แต่นั่นคือ หลังจากที่ข้าตัดหัวไอ้เวนชอนดูชูและทำลายกลุ่มพ่อค้าสวรรค์ก่อน ไอ้บ้าเอ่ย ชอนดูชู ขอรับหัวของแกไปละนะ แล้วจากนั้นข้าจะค่อยๆสังหารพวกเจ้าที่เหลือโดยไม่ทรมาน ปีศาจดับสูญพรึอึก เข้ามาขวางทำบ้าอะไร หรือว่าสาวกเทือกเขาฮวาก็เป็นพันธมิตรกับไอ้พวกเสงเครงนี่ ไอ้เวน คังวี พวกข้าไม่มีทางเห็นด้วยกับความคิดเน่าๆของเจ้า แม้สิ่งที่เจ้าพูดนั้นอาจจะเป็นความจริงก็ตาม ในโลกใบนี้ ไม่มีใครที่จะทนนิ่งเฉย ต่อคนที่กำลังจะตายตรงหน้าได้หรอ ฮึบ ยักษ์ ถ้าเกิดสังหารเจ้าขึ้นมาพวกข้าคงจะเป็นศัตรูกับกองทัพห้ามังกร แต่การเลือกเป็นพันธมิตรของข้าคือเจตจำนงของเก้าทัพกลาง โอหังนักนะนางนี่ เฮ้อ งั้น เข้ามาแทรกแซงเรื่องของข้ากับพวกมันทำไม จำใส่กะโหลกของแกไว้ซะ การต่อสู้มันเพิ่งเริ่มขึ้นโดยคำสั่งของเก้าทัพกลาง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เก้าทัพกลางจะรับผิดชอบเรื่องนี้ทั้งหมด จุดประสงค์ของเจ้าคือพยายามใส่ร้ายคนอื่นให้รับผลของการกระทำของเจ้าสินะ ขอจงจำไว้ให้ดี ความโกลาหลของเรื่องนี้ทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะกองทัพห้ามังกร พวกเราค่อยหาคนรับผิดชอบเรื่องนี้ทีหลัง เพราะคนตายพูดไม่ได้ แกมันปีศาจแห่งกังโฮ ข้าจะตัดหัวเจ้าแล้วไปโยนไว้ที่กองทัพห้ามังกร บ้าชะมัด ข้าใส่แรงน้อยเกินไปงั้นหรือ สองคนนี้ถึงได้
โอ
นี่มันทักษะลับของคมดาบ ดาบใต้พิภพคังวี เจ้าผ่อนแรงการโจมตีเพราะกำลังดูถูกพวกข้าสาวกเทือกเขาฮวางั้นหรือ งั้นแสดงว่าเจ้ามีดีแค่นี้สินะ ด้วยการสนับสนุนของกองทัพห้ามังกร เจ้าไม่เพียงแค่ทำลายสถานภาพของเก้าทัพกลางแต่เจ้ายังทำลายไปถึงสมาคมนักสู้เหล็กด้วย เจ้าต้องชดใช้บาปที่เจ้าก่อด้วยชีวิต อาร์ค ดอกบ้วยโลหิต ดันมกสองยอน ข้าเคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน นางเป็นหนึ่งในสามผู้วิเศษและมีฐานะเป็นสามบุปผา นางช่างโดดเด่นจริงๆ แต่ข้าคืออินคังวีชายที่มีนามเรียกขานว่าดาบปีศาจใต้พิภพ ข้าเรียนศิลปการต่อสู้มามากกว่า 20 ปี และข้าก็มีชื่อเสียงในกังโฮ ดอกบ้วยโลหิตอะไรกันนางเด็กบ้านนอก แค่ถูกเรียกว่านักรบที่แข็งแกร่งก็เหลิงจนตัวสั่น เอาเถอะ ข้าจะแสดงให้เจ้าได้เห็นถึงความแตกต่างของเจ้ากับข้า อะ อะไรนะ อะ ไอ้บ้านี่ ร่างกายของมันกำลังบิดเบี้ยว มายา วายุหอม อัก กะ กรัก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  โห เมื่อกี้คือมายาวายุหอมงั้นหรือ จริงๆแล้ว มันคงจะเป็นทักษะลับของเทือกเขาฮวา งดงาม งดงามเหลือเกิน ข้าเคยได้ยิน มันคือทักษะลับของศิลปการต่อสู้ที่จะเปลี่ยนร่างกายให้ผิดรูป เป็นครั้งแรกเลยที่ข้าได้เห็นมันกับตาเช่นนี้ นั่นคือร่างที่แท้จริงของเจ้างั้นหรือ ตกใจอะไรกันเล่า ไม่ใช่ว่าพวกเจ้ารู้แผนการรับของกองทัพห้ามังกรหรอกหรือ ฮะ เจ้ากำลังพูดถึงอะไร แผนการรับของกองทัพห้ามังกรงั้นหรือ ถูกต้อง จะมีบางสิ่งที่น่าสะพรึงกำลังจะเกิดขึ้นในแผ่นดินนี้และก็ อ๋อ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว มากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ ถ้าข้าบอกมากกว่านี้ล่ะก็ ข้าคงถูกลงโทษด้วยกำปั้นสวรรค์แน่ น่ากลัวเหลือเกินน่ากลัวเหลือเกิน แต่ถ้าพวกเจ้าอยากรู้ข้าก็จะบอกให้ ตอนที่ข้าเอาจอกสุราไปเซ่นไหว้หลุมศพของพวกเจ้ายังไงล่ะ แผนการรับของกองทัพห้ามังกร หมายความว่ายังไง กำปั้นสวรรค์ แผนการของผู้นำกองทัพห้ามังกรงั้นหรือฮวังโบกุลต้องเป็นเขา หากสิ่งที่คังวีพูดเป็นความจริง แผนการลับของพวกเขาคืออะไร ถึงขนาดกลับทำให้แผ่นดินใหญ่ต้องสั่นสะเทือน เราค้นหาข่าวเพิ่มและต้องเตรียมการสำหรับเรื่องนี้ด้วย ฟู ยังไงก็ตาม พลังชีของดอกบ๊วยโลหิตนั้นโดดเด่นกว่าที่ข้าคิด สองคนที่เหลือก็ดูถูกพวกเขาไม่ได้เช่นกัน เหมือนเรื่องนี้จะใช้เวลานานกว่าที่ข้าคาดไว้ ค่อนข้าง น่ารำคาญ ถ้างั้น คังวี คิดจะทำอะไร ก็จะฆ่าพวกแกด้วยกระบวนท่าเดียวยังไงล่ะ บริเวณรอบนอกไทหยวน ภูเขาโอโจ สำนักงานกลุ่มพ่อค้ารัตติกาลสาขาไทหยวน หอวริโลหิต บ้าเอ่ย พวกเราตั้ง8คนยังจะแพ้ให้กับพวกมันเนี่ยนะ เราต้องรีบทำลายรูปแบบตำแหน่งของพวกมัน โดยเฉพาะตาแก่นั่นรีบฆ่ามันซะ ใจร้ายจังเลยนะ พวกเจ้าทำร้ายพวกเราไม่ได้หรอก รูปแบบนี้สร้างขึ้นจากความสามัคคี คิดว่าจะทำลายมันได้ง่ายๆงั้นหรือ อัก ฮึบ ฮึบ ยะ วะ เวนเอ่ย ข้าจะสาปแช่งเจ้า โอ้ พวกเจ้าเป็นคนเริ่มการต่อสู้นี้ก่อนนะ จะมาโกรธแค้นพวกข้าได้อย่างไร เอาเถอะเอาเถอะข้าคิดว่าแค่นี้ก็คงพอแล้วล่ะมั้ง ราชันสงคราม คุยกับไอ้สารเลวยอมไซอิกี้จบแล้วงั้นหรือ ยัง เขาหนีไปขณะที่ข้ากำลังสู้กับนักธนูเหล็ก อุบะ อ่อนหัดจริงๆ ถ้าเขาหนีไป สิ่งที่เราทำได้ก็คือค้นหาว่ามันไปที่ไหน งั้นก็เหลือคนไม่มากแล้ว ที่จะสามารถตอบคำถามของเจ้าได้ อะ แต่พวกมันได้ผ่านการฝึกฝนระดับสูงมา ไม่ว่าเจ้าจะทรมานพวกมันเท่าไหร่มันก็จะไม่ยอมเปิดปากหรอก ต้องบอกสิ เพราะข้าจะไปถามพวกมันด้วยตัวเอง